สวัสดีครับ ผม NASUNZ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Online Classic GGT ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ต้องอาขอเกริ่นก่อนเลยละกันนะ คลิปนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีคุณไอดอลเฟกนะครับก็นี่เลยนะ ผมมานั่ง มานั่งแจมกับเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เมื่อวานเนี่ย ถ้าใครได้ดูผม stream เนี่ย คือมีบุคคลท่านหนึ่งครับ ที่ชื่อไอดอลเฟกนะครับ ผมไม่รู้ตัวไหน สักตัวแหละเนี่ยในนี้แหละครับเขามา donate ให้ผมมามา donate กันในเกมให้ เป็นจำนวนทั้งหมดเนี่ย สามสิบ เอ็ม โอ้คือเขาบอกว่าเป็นกำลังใจให้สตรีมเมอร์แล้วกันครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณเขาด้วยนะ ก็ตามนั้นเลยนะ อย่างที่เราบอกกันไว้เมื่อวานครับ ผมจะนำเงินส่วนนี้เนี่ยมาทำคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมครับ ซึ่งผมได้ทำการไปช้อปปิ้งแล้วก็บอกได้เลยว่าหมดแล้วครับ สามสิบ เอ็ม กดหมดเลยนะ ซึ่งสิ่งที่ได้อย่างที่ผมบอกเมื่อวานนะผมจะเน้นไปที่อาวุธอย่างเดียวเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นการมารีวิวอาวุธของ Assassin ครับที่ผมพอจะหาซื้อได้ในงบ สามสิบ เอ็ม เนี่ยจะเอามารีวิวให้คุณผู้ชมดูว่าอะไรมันน่าสนใจ อันไหน damage แรง อันไหน damage เบา อันไหนคุ้มค่ากว่ากันอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่เขาอีกครั้งหนึ่งครับ ก็พามาเปิดตัว มาเปิดเขาเรียกอะไร พามาเปิดคลิปเลยแล้วกันนี่ พี่เขาเนี่ยสักคนหนึ่งเนี่ยครับไอดอลเฟซอยู่ตรงนี้นะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ไปถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มคลิปของเรากันเลยดีกว่า let's go วันนี้ผมจะนำกาต้าทั้งหมดที่ผมมีเนี่ยเออผมเอามาให้คุณผู้ชมดูนะ มีทั้งหมด ห้า ชิ้นครับ ชิ้นที่หนึ่งครับ เป็นจูบวกเจ็ด สามคูเซอร์นะครับ ชิ้นที่สองจูบวกแปด หนึ่งงูดำ สองคูเซอร์ครับ และชิ้นที่สามครับ จูบวกสิบ หนึ่งงูดำ สอง เอส เอส นะครับอ่าและชิ้นที่สี่ครับ กาต้าบวกห้าครับ หนึ่งงูดำ หนึ่ง เอส เอส นะครับ และชิ้นสุดท้ายครับ กาต้าบวกเจ็ดนะ หนึ่งงูดำ หนึ่ง เอส เอส เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปลองกับมอนเคใหญ่อ่าเพราะอะไรผมถึงเลือกเคใหญ่ เพราะว่าที่เคใหญ่เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นมอนที่คุณผู้ชมเนี่ยไปจบ end game กันที่นั่นเยอะที่สุดแล้วครับ เคใหญ่ไอออกอะไรเงี้ย แต่ก็ที่ไปลองเคใหญ่เพราะว่าเคใหญ่มันเป็นมอนค่อนข้างที่จะเลือดเยอะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะโหด เพราะว่าเราไปดันเนี่ยมันจะเยอะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะจะพาไปตีเคใหญ่ให้ดูลิ้นพันกันเลยนะ แล้วบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเคใหญ่เหรอคุณมีการ์ด cruiser นี่อ่าผมต้องบอกงี้นะ เดี๋ยวอ่าเรามาดูคุณสมบัติการ์ด cruiser นะครับ Cruiser เนี่ยมันบอกว่าโจมตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตี critical หมายความว่าค่า critical เนี่ยไม่ว่าจะออกเท่าไหร่ก็ตามจะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับต่อการ์ดหนึ่งใบ แล้ว critical เนี่ยจะบวกเจ็ด critical นี้คือตรงค่า critical rate ครับ นี่ตรงค่า critical rate ตรงนี้ครับจะบวกเจ็ดก็ต่อเมื่อเราตี monster ประเภท brute ประเภท brute คือประเภทสัตว์ แต่เข้ใหญ่ไม่ใช่ประเภท brute นะครับเข้ใหญ่เป็นประเภท fish หรือว่าปลานั่นเองนะ เพราะฉะนั้น Cruiser จะเข้าคุณสมบัติแค่ข้อเดียวคือโจมตี critical แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องสับสนนะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าต่อให้คุณจะมีการ์ด Cruiser ใส่ในกาต้าใส่ในจูใส่ใส่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ได้แค่ critical แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นวันนี้ให้จำไว้ว่า Cruiser เนี่ยมันทำให้ค่าคีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นพอนะ โอเคนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองกัน เราจะเริ่มกันที่เล่มที่หนึ่งเลยนะ นั่นก็คือ จูบวกเจ็ดครับ ทีนี้ จูบวกเจ็ดเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะ ผมใส่เป็นสาม Cruiser ถูกไหม ใส่สาม Cruiser มันจะไม่คีเบิลเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีตัวช่วยนั่นคือหมวกงูนะครับอ่าจูบวกเจ็ดจะเป็นเล่มเดียวที่ต้องใช้หมวกงูนะ เล่มอื่นผมจะใช้เป็นนี่เลยครับ หมวกแมวน้ำหมวกแมวน้ำอ่าจะได้ เอ ที เค บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ธาตุน้ำเนี่ยตีเราเบาลงครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเราเนี่ยจะตีธาตุน้ำแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ นี่คือข้อดีของมันนะ เจ้าจูนี้เนี่ยจะไม่สามารถใช้กับหมวกแมวน้ำได้ เพราะไม่งั้นคลิปจะออกไม่เบิ้ลนะครับ เพราะฉะนั้น จะมีแค่จูบวกเจ็ด สาม Cruiser จะต้องไปคู่กับหมวกงู นอกนั้นอีกสี่เล่มเนี่ย อีกสี่อันเนี่ย เราจะไปใส่เป็นแมวน้ำนะครับ ไปถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป test กันเลยนะ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปพูดมายาวเลย อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมเอาลงในช่อง แม้กระทั่งเป็นการ stream ด้วย พอเวลาผม stream เนี่ย ถ้าเกิดกดกระดิ่งเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนจะได้เข้ามาร่วมสนุกแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ ไป ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปเจอกันที่เคใหญ่กันเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึง map ที่กำลังจะไปเคใหญ่ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าทะเล เดี๋ยวเราจะขึ้น warp บนไปแล้วเราก็จะเจอ map เคใหญ่เลยนะ ทีนี้ ที่ผมจะทำในวันนี้ก็คือ ผมจะมาตีแบบไม่มี เอ บี ก่อนละกัน มาในนามของสายโซโล่นะอ่าเพราะว่าผมเชื่อว่าแอดหลายคนเนี่ยก็ไม่ได้ปั้นไม่ได้ปั้นพีทไว้ครับ อาจจะขี้เกียจหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือขี้เกียจเดินสองตัว เออผมบางครั้งผมก็เป็น ผมก็จะไปโซโล่นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ damage ที่ออกทั้งหมดจะเป็นแค่ของที่อยู่ในตัวแอดเท่านั้นนะครับ ไม่มี เอ บี เลยนะ พูดมาเยอะแล้ว เริ่มกันเล่มที่หนึ่ง ผมจะตีประมาณสัก ห้าถึงหก ตัวแล้วกันนะ มันจะได้คลิปมันจะได้ไม่นานแล้วเดี๋ยวผมไปตัดต่อให้อีกทีหนึ่งโอเคนะ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับ หลังจากที่เราได้ทดสอบกันมาแล้วเนี่ย ก็จะเห็นแล้วนะว่า damage แต่ละอันเนี่ย มันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันครับ แบบบวกลบกันแล้วก็ไม่ได้แรงกว่ากันมากมายสักเท่าไหร่นะ ทีนี้มันเป็นในเรื่องของรสนิยมซะมากกว่าครับ ว่าคุณพอใจที่จะใช้อะไร อ่า แล้วก็เรามาพูดกันส่วนของ status กันนิดนึงแล้วกัน บางคนนี่บอกว่า เฮ้ย มันตีเบาจังวะ อ่ะ ดูด้วยนะ ว่าตอนนี้เนี่ย strength ผมเนี่ย สิบสอง เอง strength ผมมันน้อยมากๆครับ คือถ้าเกิด strength มากกว่านี้ก็จะทำให้ตีแรงมากกว่านี้ทุกอาวุธเลยนะ แต่ต้องอย่าลืมครับ อาวุธชิ้นไหนที่มันตีเบา สุดท้ายแล้วมันก็คือตีเบาครับ ต่อให้คุณอัพ strength มากขึ้น มันก็จะเพิ่ม damage จากที่เราไปทดสอบ เท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเอาไปวัดกับตัวที่อาวุธตีแรงกว่า มันก็ยังคงแพ้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง status เราตัดทิ้งไปก่อนก็ได้นะครับส่วนใครจะหาความแรงก็คือต้องหยิบ status เข้ามาพูดคุยครับ ทีนี้เราจะพูดกันในส่วนของอาวุธชิ้นไหนแรงที่สุดนะ เพราะฉะนั้น status ปิดไปเลยครับ อาวุธชิ้นไหนแรงที่สุดจากที่ตีมาทั้งหมดนะ แรงที่สุดนั่นก็คือ กาต้าบวกเจ็ดครับ กาต้าบวกเจ็ดนี่ถือว่าแรงมากๆครับ กาต้าบวกเจ็ด หนึ่งงูดำหนึ่ง เอส เอส นะครับ ตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่ง นี่ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่ง นะผมใส่ก่อน นี่เบอร์หนึ่ง ส่วนเบอร์สองนะ ที่สูสีกันเลย จริงๆแล้วมันเป็นเบอร์หนึ่งทั้งคู่เลยครับ damage มันใกล้เคียงกันมากๆ ต่างกันแค่ตัวหลักหน่วยเอง หลักหน่วยหลักสิบข้างหลังเนี่ย นั่นก็คือนี่ครับ นี่ครับ บวกแปด จูบวกแปด หนึ่งงูดำสองคูเซอร์ครับ ตอน เอ บี แล้วเนี่ย บวกแปดจู หนึ่งงูดำสองคูเซอร์ครับ บวกหมวกแมวน้ำนะ ตีเคใหญ่อยู่ที่ พันหนึ่ง ถึง พันสาม เลยนะ เออ เบิ้ลแล้วอ่ะ ส่วนกาต้าครับ หลังจาก เอ บี ตีอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง พันสาม นะครับ จะเห็นว่าเจ้า เจ้าจูบวกแปดเนี่ย มันทำ damage ได้ดีกว่า ทีนี้หลายคนอาจจะงง เฮ้ย ทำไมมันถึงทำ damage ได้ดีกว่า ทำไมมันดูมันแรงกว่า เพราะว่ามันได้คุณสมบัติของคูเซอร์ครับ นี่เลย มันได้คุณสมบัติของคูเซอร์ นั่นก็คือ critical แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เรากดไปสองใบแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นยังไงมันต้องแรงกว่าอาวุธที่ไม่มีการ์ดคูเซอร์อยู่แล้วครับ อย่าง เอส เอส เนี่ย คุณสมบัติมันมีมีประโยชน์ได้แค่คือบวกค่า crit rate เท่านั้นเลยนะ ไม่ได้ทำให้ตีแรงครับ แค่บวก crit rate ทำให้ crit ออกบ่อยแค่นั้นเองครับ นี่คือคุณสมบัติของกาต้านะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของราคา ราคาเนี่ย อันนี้ต้องพูดตรงๆเลยนะว่า สามสิบ เอ็ม ที่พี่เขาให้ผมมาเนี่ย ชิ้นแรกที่ผมไปซื้อคือนี่ครับ ผมไม่รู้ว่ามันแพงหรือหรือถูกนะ ผมเจอแล้วผมก็กดเลยครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะมาทำคอนเทนต์ เขาให้มาเราก็ต้องอย่าไปคิดว่า เอ้ย มันแพงว่ะ อยากเก็บเหลือตังค์ไว้ใช้อื่นช่างมันนะ ผมซื้อเลย เจ้าจูบวกสิบเนี่ย หนึ่งงูดำสอง เอส เอส เนี่ย ผมไปได้มา สิบห้า เอ็ม <laughs> ผมไม่รู้มันแพงหรือมันถูกนะ แต่ถ้ามันแพงอะก็ไม่เป็นไรครับ ถือซะว่าเงินส่วนนั้นเนี่ย พี่เขาให้เรามาทำคอนเทนต์ เราก็เอามาทำให้คุณผู้ชมดูนะ เราจะไม่พูดถึงส่วนนั้นแล้วกัน คือเจ้าอาวุธชิ้นนี้เนี่ย จูบวกสิบ ผมได้มา สิบห้า เอ็ม ครับ อันนี้ สิบห้า เอ็ม นะ จูบวกสิบ สิบห้า เอ็ม แล้วก็ไปกด กาต้าอยู่ไหนวะ นี่นี่กาต้าบวกเจ็ดอ่ะใส่อยู่ กาต้าบวกเจ็ดเนี่ย หนึ่งงูดำ หนึ่ง เอส เอส ผมไปกดมาอยู่ที่ สิบสองจุดห้า เอ็ม ครับ รวมเป็นเท่าไหร่แล้ว เบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดโดนไป ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เอ็ม แล้วนะ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เอ็ม แล้วนะ เหลือเท่าไหร่ พี่เขาให้เรามา สามสิบ เอ็ม เหลืออีก สองจุดห้า เอ็ม ใช่ไหม ผมมี ถ้าใคร ดู stream ผมบ่อยๆ จะจำได้ว่าผมจะมีบวกเจ็ดเนี่ย จะมีบวกเจ็ดจูเนี่ย ว่างเปล่าเหลืออยู่อันหนึ่งที่ยังไม่ยัดการ์ดครับ ผมก็เลยไปกดการ์ด cruiser มาสามใบ ไปได้มาใบละเจ็ดแสนนะ ได้มาใบละเจ็ดแสนครับ เจ็ดแสน คูณสามก็เป็น ยี่สิบเอ็ดพอดีเลยนะ อ่ะ เป็น สองจุดหนึ่ง เอ็ม ครับ ลบ สองจุดห้า ครับ เราจะเหลือ สี่แสนครับ ประมาณนั้นเลยนะ ก็เพราะฉะนั้นเงิน สามสิบ เอ็ม ที่เขาให้ผมมา ผมใช้ทุกบาททุกสตางค์แบบว่า จัดเต็มเลย เออ เพื่อที่จะเอามาทำคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมดูว่าอาวุธไหนมันอะไรยังไงนะ ทีนี้เรามาดูกันว่า เบอร์หนึ่งนั่นคือ กาต้า กาต้าบวก กาต้าบวกเจ็ด หนึ่งงูดำ หนึ่ง เอส เอส กับจูบวกแปด หนึ่งงูดำ สอง cruiser นะครับ ไอ้สองอันนี้เบอร์หนึ่ง ทีนี้ กาต้าเนี่ย กาต้าบวกเจ็ดเนี่ย อย่างที่ผมแจ้งไปนะ ผมไปได้มา สิบสอง เอ็ม อ่ะผมตีถูกๆเลย สิบสอง เอ็ม ผมไปได้มา สิบสอง เอ็ม ครับ แต่ว่าจูบวกแปด หนึ่งงูดำ สอง cruiser ไม่กี่บาทเองครับ เออ นี่ อันนี้ไม่กี่บาท อันนี้เนี่ยผมยืมเพื่อนผมมา ผมไม่แน่ใจนะว่ามันราคาเท่าไหร่ แต่ไม่ถึง สิบ เอ็ม แน่นอน ยังไงก็ไม่ถึง สิบ เอ็ม ครับ สำหรับจูบวกแปด หนึ่งงูดำ สอง cruiser นะ ไม่ถึง สิบ เอ็ม ทีนี้หลายคนอาจจะงงว่า เฮ้ย มันเป็น cruiser อะ แล้วมันจะไปตี map อื่นได้วะ ตีได้ครับ แต่แค่คุณไม่ได้ค่า critical rate เพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง เนี่ย สองใบเนี่ยไม่ได้แล้ว หายไป สิบสี่ crit rate หายไป สิบสี่ คุณไม่ได้ แต่คุณตีแรงขึ้นครับ แต่ ไอ้กาต้าเนี่ย มันได้ค่า crit rate ตรงที่มันมีการ์ด เอส เอส ไง มันได้บวกมาเก้าครับ แต่จากที่ผมตีให้ดูจะสังเกตได้ว่ามันก็ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากครับ เพราะฉะนั้นถ้าหาความแรงเนี่ย cruiser ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ครับ เพราะว่ามันได้ค่า crit แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วราคาถูกกว่ากาต้าบวกเจ็ดอีกด้วยครับ นี่เลย ต่อให้ใครจะบอกว่าเฮ้ยพี่แต่ว่าไอ้กาต้าบวกเจ็ดเนี่ยมันไม่ใช่การ cruiser มันไปได้ทุกที่นะครับเมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็ไปได้ทุกที่นะ ถ้ายังไม่ชัดใช่ปะเดี๋ยวไปลองให้ดูอีกที่หนึ่ง เอาแบบชัดเจนไปเลยนะที่สุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกิน ที่ที่ผมจะพาไปนะนั่นคือเรดิกไปวัดกันให้เห็นเห็นเลยว่าสรุปแล้วไอ้จูบวกแปด หนึ่งงูดำสอง cruiser เนี่ยกับกาต้าบวกเจ็ด หนึ่งงูดำหนึ่ง เอส เอส เนี่ยอะไรมันแรงกว่ากัน เราจะตีกันที่ที่จูก่อนแล้วกันราคาถูกที่สุดอ่ะเราจะตีจูอ่ะเพราะจูราคาถูกที่สุดครับ เรดิกกันสักหน่อย อ่ะนี่เจอแล้วเรดิกไปหวดเลย เก้าร้อยห้าสิบแปดนะเรดิกโดนโดนเบิ้ลไปที่เก้าร้อยห้าสิบแปดครับ นี่เก้าร้อยหกสิบแปด ไม่ถึงพันอ่ะก็ตีไปเก้าร้อยห้าสิบแล้วกัน อ่าไม่ถึงนะไม่ถึงพันนะทีนี้มาดูที่ กาต้าบวกเจ็ด หนึ่งงูหนึ่ง เอส เอส นะครับได้ critical rate เพิ่มขึ้นนะเป็นสามสิบเก้าเมื่อกี้เท่าไหร่ เมื่อกี้สามสิบก็นั่นแหละก็เพิ่มมาเก้าหน่วยนั่นแหละตรงๆ ไป แต่ เอ ที เค มันมากกว่านะ อย่าลืมนะครับกาต้า เอ ที เค มันมากกว่า กาต้าเนี่ย เอ ที เค ตัวหลังเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดแต่ถ้าจูบวกแปดได้แค่หนึ่งร้อยหกสิบสี่นะเออมันต่างกัน ก็สามสิบกว่าหน่วยอ่ะ มาดูกัน เรดิกเรดิกนี่ดิ มาตี นี่ สูงสุดที่มันทำได้คือแปดร้อยครับยังไม่ถึงเก้าร้อยเลยนี่แปดร้อยเก้าสิบนะอ่ะตัวที่หนึ่ง วัดหนึ่งหนึ่งเลยอ่ะตัวนี้นะ นี่ถึงเก้าร้อยเปล่าไม่ขึ้นเก้าร้อยนะอ่ะเป็นจูบวกแปดครับ อันนี้ไลเวิร์ดนะอันนี้ตัวไลเวิร์ดไม่ใช่เรดิกนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งงงนะ เดี๋ยวขอเคลียร์ไลเวิร์ดก่อนอ่ะทีนี้ตีเรดิก เก้าร้อยครับ เก้าร้อยครับยังไงก็เก้าร้อยครับขึ้นเก้าร้อยหมด โอเคนะชัดเจนนะครับไปกลับ เราได้ข้อสรุปแล้วนะว่า จูบวกแปด หนึ่งงูดำสอง cruiser น่าสนใจมากๆครับถ้าเทียบกับกาต้าบวกเจ็ด หนึ่งงูดำหนึ่ง เอส เอส ราคาจูบวกแปดนี่ถูกกว่าเยอะ ถูกกว่าเยอะเลยอ่ะทีนี้กาต้าบวกห้าล่ะพี่ผมมีกาต้าบวกห้าเออกาต้าบวกห้าก็หลาย เอ็ม อยู่นะครับ แล้วแล้วกาต้าบวกห้าเนี่ย damage มันก็ไม่ได้ต่างมากนะทุกอย่าง damage มันใกล้เคียงกันอย่างที่ลองย้อนไปดูแล้วกันผมทำแบ่งช่องไว้ให้แล้วทุกอย่างเนี่ย damage ใกล้เคียงกันมากๆเพราะฉะนั้นลองไปชั่งน้ำหนักไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่าคุณจะใช้ของประเภทไหนนะวันนี้ผมเอามาลองให้ดูแล้วส่วนความแรงถ้าถามว่าทำไงถึงจะตีแรงมากกว่านี้แน่นอนครับไปลง strength ครับกด strength สักหกสิบถึงแปดสิบอ่ะยังไงตีแรงกว่านี้แน่นอน ตอนนี้ผมตี อยู่ประมาณพันหนึ่งถึงพันสามนะไม่เกินพันสามกับ strength แค่สิบสองหน่วยเนี่ยถ้าเกิด strength ผมสักหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเผลอๆอาจจะ ใกล้ๆ สองพัน ก็ได้ครับ ใครจะรู้นะ แล้วต้องอย่าลืมนะ เรายังผมไม่ได้เคลือบธาตุเลยนะ อาวุธทุกชิ้นเนี่ย ไม่มีธาตุใดๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเคลือบธาตุเข้าไปเนี่ย แน่นอนว่า damage จะจี๊ดกว่านั้นมากๆครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะ อาวุธไหนที่มันแรงกว่า สุดท้ายแล้วมันก็ยังแรงกว่าวันยังค่ำครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ลองเอาไปตัดสินใจดูนะ แล้วถ้าถามผมว่าผมจะเก็บอาวุธชิ้นไหน ไอจูจูบวกแปดเนี่ยมันเป็นของเพื่อนผม เนี่ยจูบวกแปดเนี่ยของเพื่อนผม เดี๋ยวผมจะไปคืนมัน แล้วเดี๋ยวผมจะไปทำของมาใหม่ ผมจะพยายามไปหาจูบวกสิบครับ เออ แล้วก็ใส่หนึ่งงู แล้วก็สองคูเซอร์ครับ แล้วผมก็จะพามันไปทุกที่นะ ผมจะพามันไปทุกที่เลยครับ เพราะว่าผมตัดสินใจแล้วว่า อันนี้มุมผมนะ ขอขอพูดในมุมผมนะครับ มันอาจจะขัดใจใครหลายคน ผมคิดว่าคูเซอร์เนี่ยแรงกว่าครับ แรงกว่า เอส เอส ครับ เอส เอส เนี่ยมันได้เฉพาะคนที่ค่า critical rate น้อย แต่ผมพอใจแล้ว ผมตีเท่านี้ผมพอใจแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะไปใส่คูเซอร์ครับ ผมจะไปหาจูบวกสิบ แล้วก็เอาคูเซอร์มาใส่ น่าจะแรงกว่า ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่กดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ขอขอบคุณคุณไอดอลเฟกมากๆนะที่สนับสนุนเงินในการเอามาทำของคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าเกิดพี่เขาไม่มา donate ให้ผมนะครับ ถ้ารอบหน้าพี่เขา donate อีก ผมก็จะไปหาคอนเทนต์อะไรเจ๋งๆมาให้คุณผู้ชมรับชมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขัว <laughs> ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม จะมาขัวเฉยเลย